โดยอาจารย์เบญจวรรณสิริชัยอินทร์ครับ และโรงเรียนสุดท้ายครับโรงเรียนสตรีวิทยา 2 โดยอาจารย์อัญชลีใจธรรมครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้ง4นะครับดำเนินการแนะแนวการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา
บดินทร์เดชาสิงห์ สิงหเสนีค่ะ ครูชื่อครูผานะคะ คุณครูนภาพรหญิงเจริญนะคะ หรือว่าครูอ้อนะคะ มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์ สิงหเสนีค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองนะคะจะมานะคะเป็นคนอธิบายนะคะแนวปฏิบัติการรับสมัครนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มบรรยายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการคลิปวิดีโอแนะนำทางหลักสูตรของทางโรงเรียนให้กับทางท่านผู้ปกครองได้รับทราบค่ะ
โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี มุ่งจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ ผลิตและพัฒนาผู้เรียน งานวิจัย รวมถึงนวัตกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการ
โรงเรียนบดินทร์เดชาแต่ทำไมถึงไม่ใช้สิงห์ สิงหเสนีนะคะขออนุญาต เล่าประวัติของโรงเรียนก่อนละกันนะคะโรงเรียนเรานะคะสร้างขึ้นมาให้กับพระราชินีนะคะเมื่อตอน 60 พรรษานะคะเราเป็นหนึ่งในโรงเรียนนวมินทร์นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในเครือของโรงเรียนบดินทร์เดชานะคะเราเลยได้ใช้ชื่อว่านวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาค่ะหรือว่าบดินทร์สามที่ทุกท่านได้รู้จักนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราคนไทยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเผื่ออาจจะอยากจะเข้าไปสักการะหรือว่าฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเจ้าพระยานะคะก็สามารถที่จะรู้จุดนะคะที่จะได้ไปสักการะได้นะคะโรงเรียนเรานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วหลายที่มากเลยค่ะนะคะแต่ว่าหลักๆเลยที่ทุกท่านจะได้เข้าไปก็คืออยู่ตรง
อยู่ในโรงเรียนต่างๆในชั้นมัธยมที่หนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนในดวงใจ นะก็ บางคนโรงเรียนในดวงใจเป็นบดินทร์หนึ่งใครเป็นบดินทร์หนึ่งครับ ที่ส่งลูกไปอยู่มีไหม ยกมือได้ มีเป็น2เป็น3หรือว่าสตรีวิทยา